ยินดีที่ได้พบกันนะครับ พบกันวันนี้ วันที่ 9 เดือน 9 นะ <laughs> เลขสวยจริงๆวันนี้นะครับ อังคารที่ 9 เดือนกันยายนนะครับ ก็ริมโขงนครพนมเช้าวันนี้ ท้องฟ้าปิดนะครับ ฝนปล่อยๆตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะครับ แต่ก็ <laughs> เอาตั้งใจจะมาวิ่งแล้วก็ต้องมาเอาพอได้เหงื่อได้ฝนได้ชุ่มได้ฉ่ำนะครับ ก็ฟุตบอลลีกต่างๆจะกลับมาเตะในสุดสัปดาห์นี้แต่ว่า FIFA Day นะครับระดับทีมชาติโอ้เตะกันไม่ผ่อนเลยนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีหลายคู่นะครับแต่เราก็ไม่ได้เชียร์ทีมใดเป็นพิเศษนะ <laughs> พอพ้นจาก Kings Cup มาแล้วก็เอาพอได้เป็นกระแสกระเซ็นกระสายนะครับองเดรโอนาน่านะแหมมีข่าวว่าจะถูกยืมตัวนะครับจากทีมอะไรสักอย่างหนึ่งในลีกตุรกีนะครับ <laughs> ลืมแล้วมันชื่อเรียกยากจริงแต่ไม่ใช่กาลาตาสลายนี่นะครับก็ครับอะไรสักอย่างขออภัยโอ้นะน่าเห็นใจจริงๆนะครับโอนาน่านี่มา2ฤดูกาลแล้วนะเด็กผีนี่โกนด่ากัน <laughs> จนเรียกว่าเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาแล้ว2คนนะครับนี่ถ้าโอนาน่าอยู่ต่อเผลอๆอาจจะเป็นอันตรายต่อเก้าอี้ของรูเบนอโมริมนะครับ <laughs> นะและที่สำคัญแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปคว้าตัวนายทวารหนุ่มนะครับจากทีมในลีกเบลเยียมชื่ออะไรก็ไม่รู้อีกแหละ <laughs> เราไม่คุ้นหูเลยถ้าเอ่ยชื่อมาก็ได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตแหละนะครับแล้วก็เป็นในผู้รักษาประตูที่เราไม่คุ้นหูเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเอาให้ชัดเจนเอาครับเดี๋ยวให้น้องก็สร้างชื่อก่อนนะครับก็ติดตามโอ้นะการเปลี่ยนตัวนี่แม้ว่าตลาดอังกฤษจะปิดไปแล้วนะครับ <laughs> จะปิดไปแล้วเมื่อวันที่1กันยายนนะครับนี่ผ่านมา1สัปดาห์แล้วตลาดประเทศอื่นๆลีกอื่นๆก็ยังคงแง้มประตูอยู่นะครับก็ยังอาจจะยังมีกระเซ็นกระสายก็เดี๋ยวให้นิ่งๆก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้านี่น่าจะเห็นความชัดเจนทั้งหมดของฤดูกาลใหม่นี้นะครับจริงๆมันเริ่มไป3แมตช์แล้วนะ <laughs> แต่มันถูกคั่นด้วยโปรแกรมทีมชาตินะครับแต่โอ้โหเพียงแค่3แมตช์ ผู้จัดการทีมนะครับ ถูกปลดกันเป็นรายวันเลยนะครับ <laughs> ไล่มาแต่โอ้นู่นน่ะ จากโอเล่กูนาโซชานะครับโฮเช่มูรินโญ่ตามมาด้วยล่าสุดนี่อะไร ราฟ รังนิก ไม่ใช่ <laughs> อีริกเทนฮากแต่นี่เล่นจะกวาดกันให้หมดเลยใช่ไหม <laughs> อีริกเทนฮากก็ถูกปลดแล้วนะครับ จากผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์เซนนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับมีข่าวสดๆเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ Nottingham Forest ทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เรียกว่า บางจังหวะนี่มีเบียดลุ้นแชมป์สร้างความอึดอัดให้ทีมหัวตารางได้มากทีเดียวนะครับ แล้วก็ยืนระยะมาจนสุดท้ายก็นะ แต่พอมาเปิดฤดูกาลใหม่ผ่านไป3นัดนี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับนูโน่ซานโต้นะครับ ข่าวว่าถูกปลดจากตำแหน่งผู้จัดการทีมไปแล้วนะครับ จากผลงานในช่วงเปิดฤดูกาลที่ผ่านมา Nottingham Forest ผลงานก็ไม่จะว่าแย่ก็ไม่ถึงกับแย่นะ ตอนนี้อยู่อันดับ 10 ของตารางอ่ะทีมที่เขาว่าดีฟื้นแล้วฟื้นแล้วนะยังอยู่อันดับ 9 อยู่เลยนะครับแหมมันบางทีก็ไม่แฟร์นะ แต่นี่ทีมระดับ Forest นะ ผลงานขนาดนี้นี่ จริงๆ โอกาสที่จะเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกนี่ไม่น่ายากสำหรับมือระดับนูโนซานโต้นะครับ แต่ฟอเรสต์นี่หวัง อาจจะคิดการใหญ่หวังอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ก็การได้ไปเล่นทั่วยุโรป แล้วก็มีผลงานอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วนี่ มันไม่พอแล้วใช่ไหมต้องการมี trophy หรือว่าต้องการอะไรมากกว่านั้นไม่รู้นะครับ และชื่อคนที่จะมาแทนนี่ก็ <laughs> คุ้นหูดี เดี๋ยวให้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกันนะครับแหมเราไอ้ข่าวนี่บางทีมันก็พัดไปพัดมาลมเพลมพัด เดี๋ยวคนนู้นคนนี้ เดี๋ยวแคนดิเดตคนนู้นคนนี้ เอาให้ชัดเจนก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะกันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์นี้นะครับ แต่คู่ที่น่าสนใจจะอยู่ที่คืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์แมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ว่า ผลงาน ของ แมนยูกับแมนซิตี้นี่ช่วงหลังนี่ก็แหมถึงแม้จะผลงานย่ำแย่ยังไงครับแต่ว่าพอเจอกับซิตี้นี่แหมนะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอ่ะนะนั่นนะบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับแชมป์เก่า ทีมล่าสุดนะครับก็จะไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับซึ่ง ก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายสักเท่าไหร่เพราะว่าเบิร์นลีย์เองก็ สร้าง โอ้ทีมในระดับกลางๆเนี่ยน่ากลัวนะครับเพราะว่าบางที เรานี่เองก็ไปโฟกัสกับทีม ใหญ่ๆนะ ดูผู้เล่นวิเคราะห์กันละเอียดยิบเลยนะครับแต่ว่าทีมกลางๆทีมเล็กๆนี่ไม่ค่อยได้ ความสนใจเท่าไหร่ข่าวก็มีน้อยไอ้นี่มีเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้เชื่อว่า อาร์เนอร์ ชล็อตนะครับหลังจากที่ได้ ผู้เล่นมา ตามที่ต้องการเกือบครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับเรียกว่าครบทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้ น่าจะ มี ตัวเลือกนะครับที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและเชื่อว่า ผลการแข่งขัน โดยเฉพาะในจังหวะที่ ยืน1เป็นหัวตารางเป็นทีมเดียวที่ชนะรวด3นัดนะครับมี9แต้มเต็ม น่าจะยืนระยะยาวๆได้ ไม่น่ายากเมื่อดูทีมที่จะต้องเจอ 2-3 นัดหลังจากนี้นะครับก็นะเป็นเดือนกันยายนที่มีความสุขของเด็กหงส์อีกครั้งหนึ่งแหละนะครับมาร์คเกฮีไม่ได้มาไม่เป็นไรนะครับแต่เมื่อคืนนี้อเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ ได้รับโอกาส ให้ไปเคาะสนิมแล้วนะครับในนามทีมชาติสวีเดน20 นาทีสุดท้ายนะครับลงไปช่วยทีมชาติสวีเดน นะครับ ผลงานก็ไม่เลวนะ เพียงแต่ว่าไม่มีสกอร์นะครับแล้วก็ <laughs> สวีเดนก็แพ้ ตอนที่อิซักลงไปเนี่ยตามหลังโคโซโวเจ้าภาพไป2ลูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมนะครับเห็นฟอร์มอิซักในทีมชาติสวีเดน อาจจะดู ยังไม่ได้ มีอะไรเป็นดอกเป็นผลเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าเชื่อว่า มาอยู่ในมือของอาร์เนอร์ ชล็อต อยู่ในทีมลิเวอร์พูล ครอบครัวลิเวอร์พูล อิซักเปรี้ยงปร้างแน่ แม่ อยากให้ถึงวัน อาทิตย์นี้ไวๆจัง มีสุขทุกคนนะครับยินดีเท่ากันวันนี้ สวัสดีครับ